สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะไม่ใช่ Grow a Garden นะ เขาเรียกว่า Plants vs Brainrot นั่นเองนะครับนะทุกคน <laughs> เผลอ โอเคนะซึ่ง map นี้นะก็มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็มีการอัปเดตแบบใหม่มาผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับนะทุกคนก็มีอันนี้มาใหม่ครับผมนะเป็นแบบเมล็ด mango นะครับนะระดับ secret เลยนะราคา367ล้านนะครับผมนะทุกคน367ล้านนั่นเองผมยังไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับผมนะผม AFK ไว้ทั้งคืนแม่งมันไม่มาเลยนะทุกคน <laughs> โอเคซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำการ rebirth นะครับมันปลด rebirth มาใหม่แล้วทุกคนเห็นไหมผมทำการ rebirth ได้แล้วแต่ว่าก่อนอื่นนะครับนะผมจะทำการก่อนที่เราจะ rebirth นะเราต้องทำการอันนี้ก่อนแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไร ผสมนะฮะเผื่อเราจะได้มีแบบ brainrot เอาไว้แบบฟาร์มตังค์นะเพราะว่ามันจะดีหายหมดเลยนะอันนี้ค่อนข้างที่จะแบบ เสียดายมากฮะ โอเค คือแบบของในกระเป๋าก็หายนะดูดิผมมีเยอะมากอะทุกคน ไอตัวปลาฉลามเนี่ยผมน่าจะทำ โอเคไม่เป็นไร ไปฟิวชั่น ป้ามเขาให้เป็น rainbow ด้วยนะครับที่ผมมีดูดิ เสียดายมากอะ บีเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูแป๊บ ช่างมันก็แล้วนะไอตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราทำการ rebirth กันเลยดีกว่านะครับนะก่อนที่ไอเครื่องนี้จะเสร็จนะครับ7นาที โอเค rebirth เลย ป้าบเขาให้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วก็ตันไปเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ยังมีตัวนี้พร้อมเล่นนะอีก6นาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าตัวบอสนะฮะเอ้ยอะไรอะ unlock 1 ล้านอ๋อเปิดเกาะได้เหรอ1 ล้านบาทนะฮะแต่ว่ายังไม่มีตอนนี้เราเหมือนผู้เล่นใหม่แล้วครับ <laughs> เราเหมือนผู้เล่นใหม่แล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ รื้อไอ้ตรงนี้ออกนะครับนะทุกคน รื้อออกเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกระจอกไปละ ไอ้รถถัง รื้อไป แต่เก็บไว้ก่อนนะเผื่อเอาไว้ผสมอะไรพวกนี้นะครับ รื้อเลยโอ้ยชอบเผลอกดไปโดนตรงนี้ตลอดเลย โอเคฮะ อุ้ยมีอัปเดตใหม่ด้วยเนี่ยทุกคน มันมีบอกด้วยว่า unit หรือว่า brainrot จะมาทางไหนอะ ถือว่าดีมาก โอเคผมจะทำการปลูก tomato นะครับนะทุกคน tomato ผมมี9อันพอดีเลยฮะ อันใหญ่ต้องมาสักอันแล้วปะ แบบอันยักษ์อะติดลุงติดอะไรก็ได้ฮะ ไปโอเคเดี๋ยวมาเจอกันนะครับนะตอนที่ ผมได้ตัวแปลกๆหรือไม่ก็ไอตัวนี้รวมเสร็จนะครับทุกคน โอเคตอนนี้รวมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะทุกคนอุ้ยได้มาแล้วนะมาดูดีกว่าว่าผมจะได้วีละเท่าไหร่นะครับอันนี้ โอ้ได้ถือว่าได้ตัวเริ่มต้นมาที่ดีนะครับอุ้ยวีละ47,000นะฮะใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้แย่นะครับอันนี้ซึ่งผมมีอันนี้ด้วยนะครับนะเขาเรียกว่าอะไร ผมฟาร์ม AFK มาเยอะนะครับนะเพราะว่าผมมีไอ้พวกนี้ด้วยนะไข่นะครับทุกคนเราสามารถที่เปิดได้นี่หว่านะผมลืมเลยนะครับอันนี้ผมมีระดับ lucky ไม่ใช่ดิระดับอันนี้ด้วยนะครับทุกคน rainbow อันนี้ปะผมจำไม่ผิด นี่ secret นะครับทุกคน นี่ไข่ดำ <laughs> ไข่ดำน่ากลัวมากนะทุกคน โอเคฮะซึ่งผมทำไมผมรู้สึกว่าเกมผมมาดู lag ๆไงไม่รู้ว่าดูดิแอนิเมชันมาดู lag มากเลย เนี่ยมันขึ้นเตือนมันบอกว่า game optimize อะไร game optimize activate some feature quality to be lower ผมก็งงเหมือนกันนั่นคืออะไร โอเคเรามาดูไข่ดำกันดีกว่าทุกคนว่าผมจะได้อะไรนะครับทุกคนดูดิอุ้ย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น อุ้ยสวยเป็นลาโทเมโต้เหรอตัวอะไรวะ เปิดเกาะใหม่นี่ดูนะครับนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวดูดิมันคืออะไรวะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะลองเปิดกันเลยดีกว่าฮะหาโปรคลิปก่อนโอเคไปเปิดเลย1 ล้านฮะ คืออะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ มันเป็น portal ฮะอุ้ยคืออะไรอ่ะ Turn one คืออะไรงง เอาไว้จับ brainrot เหรอคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมลองเอา brainrot อะไรไม่รู้ใส่ไปก่อนนะอันนี้เสียดาย งั้นผมลองอันนี้ใส่นะ ไม่ได้เหรออ๋อมันต้องการ โอเคโอเคมันต้องการตัวนี้ทุกคนแล้วเราให้เราได้ปุ๊บเราจะได้ของรางวัลเหรอ อ๋อเป็น quest นะครับผมนะทุกคนเป็น quest โอเคเข้าใจละ แต่เราจะทำไปทำไมเราได้ของอะไร อ๋อได้ตัวนั้นโอ้โอเคโอเคโอเค มันจะได้ตัวนี้ฮะทุกคนตัวเนี้ย น่าจะโหดมากแน่ๆเลยเดี๋ยวผมไล่ทำให้ดูมันคือตัวอะไรไม่รู้นะทุกคน <laughs> แม่ง โอเคฮะตอนนี้ผมหาตัวนี้มาได้แล้วนะครับนะผมจะลองส่ง quest ดูนะทุกคน อุ้ยได้แล้วนะครับได้ตังค์มา150 ล้านโหอุ้ย อุ้ยโคตรรวยอะทุกคนแม่ง โอ้โอเคโอเคเข้าใจละ โอ้แล้วก็มี complete ข้างบนฮะเราจะได้ตัวโหดๆนั่นเองนะครับนะทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปคือฉลามนะครับผมนะทุกคนโอเค โอเคครับผมได้มาแล้วนะครับนะเดี๋ยวลองดู วาบเข้าให้นะครับทุกคนแล้วผมไม่เห็นได้ตังค์อุ้ยได้ตังค์อีก150 ล้านนะครับผมนะทุกคนได้ตัวอะไรไม่รู้สมิธวอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ ชื่ออะไรเบน อุ้ยแล้วผมมีไงทุกคน วาบเข้าให้นะครับนะทุกคน แล้วก็กุ้งนะครับนะฮะ นี่ไงใส่ไปเลยป้ามเขาให้นะครับผมนะฮะทุกคนแล้วก็ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ตัวนี้ไม่น่ามีฮะทุกคนโอเคครับผมส่งตัวนี้ไปแล้วนะครับนะทุกคนเมื่อกี้เน็ตนะครับอันนี้แล้วก็ตัวต่อไปคืออะไรเบอร์ B R B R ตัวอะไรวะ B R โอ้ยมีไงทุกคน ผมส่งไง ป้ามเขาให้ฮะได้ไลออดไพทอนตัวอะไรวะ โอเคฮะเอาให้ไปป้ามเขาให้ครับได้ตัวได้อะไร ทาเซอร์คืออะไรอ่ะผมแต่ละอันมันเราจะดูยังไงเราได้อะไรวะ โอเคฮะส่งเรื่อยๆฮะ โอเคนะครับนะนี่คือ4อย่างนะครับผมได้3อย่างปะอะไรไม่รู้นะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับที่เราได้มานะที่ทำ quest นะครับผมนะซึ่งผมเหลืออีกตัวเดียวนะครับนั่นคือตัวสุดโหดเลยนะครับก็เป็นระดับ secret นะครับไอตัวนี้นะที่ผมเพิ่งใช้ EVO ไปนะน่าจะหาแบบยากมากๆเลยนะถ้าเราส่งได้แล้วเราก็จะได้ไอตัวนี้มานะครับทุกคนนี่ไอตัวนี้เห็นไหม เป็นแบบ seed นะครับนะคนเป็นแบบ พืชนะครับที่เอาไว้โจมตีนะฮะเป็นแบบถือโล่ถือไม้กระบองนะแล้วก็ได้ brainrot มานะครับนะทุกคนตัวนี้เลย เนี่ยไอตัวนี้แหละก็ไม่รู้โหดหรือเปล่านะเดี๋ยวถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดูนะขาดอีกตัวเดียวจริงๆนะครับนะทุกคนอีก 95% นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะมาดูพืชใหม่กันก่อนละกันนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองปลูกให้ทุกคนดูนะครับทุกคน ปลูกเลยฮะต้นอะไรไม่รู้ฮะดอน ฟังโกล่านะครับทุกคนแล้วก็ต้นนี้ฮะคือต้นอะไรไม่รู้เหมือนกันอุ้ยโตไวมากเลยทุกคนแล้วก็ต้น ซัน อะไรวะเนี่ยซันซิโอ ดึงผมดึงตัวอะไรออกดี ตัวไหนดี <laughs> ตัวไหนก็ดึงมาเถอะปะ <laughs> โอเคแล้วก็ นี่ฮะประมาณนี้3ต้นนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการรดน้ำนะครับผมนะทุกคนโอ้ยอันนี้โตแล้วทุกคนโอ้มันเป็นตัวนี่คุยแบบว่าใส่ผ้าปิดปากฮะแล้วก็ติดโอ้มันเป็นแบบนักโทษเหรอ <laughs> อุ้ยแม่งเท่ว่ะทุกคนนะฮะ โอเครดน้ำก่อน พวกนี้รดน้ำไป อุ้ยโตแล้วโอ้โหมันเป็นแบบพวกแบบ พืชนักโทษนี่หว่าทุกคนนะครับเท่อยู่ damage เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้มันโตก่อน เฮ้ย <laughs> มันนักโทษนี่หว่าทุกคนนะฮะ damage อยู่ที่37นะครับนะกระจอกมากเลยทุกคน <laughs> แต่ว่าแบบ เป็นสีสันดีนะครับทุกคนอ๋อประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับพืชใหม่นะครับที่เข้ามานะครับทุกคนก็อย่างที่เห็นเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย แม่งเท่ดีวะ ดูดิ แบบแนวนักโทษนะครับทุกคนโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับผมนะเดี๋ยวสำหรับไอ้เจ้าตัวใหม่นะเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับทุกคนเพราะว่าผมขาดไอ้ตัว secret นะเดี๋ยวผมไป AFK นะครับทุกคน โอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะร้าน Nemo Shop นะครับนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้าน gift game pass นะฮะดีๆผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับก็มีบริการรับฟาร์มด้วยเช่นกันนะสำหรับคลิปนี้ bye ผมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye